เรามีความสุขสบายบนหยาดเหงื่อและคราบน้ำตาของคนเล็กคนน้อย
เหมือนประเทศไทยนะครับ สมัยก่อนเวลาคุณจะปฏิวัติเนี่ย คุณก็ต้องหานายทุนมาเป็นคนเอาเงินมา เพราะว่าเวลาคุณจะเอาทหารออกมาเนี่ยมันยังไงมันไม่มีทหารที่ไหนอยู่ดีๆว่ากูจะเอารถถังออกมาเพื่อชาติหรอกนะครับ
ไม่มีตรงไหนเลยที่ไม่มีความเชื่ออย่างนั้น แต่ไม่ควรจะมีความเชื่อไหนที่ถูกค้ำจุนอย่างแข็งแกร่งซะจนกระทั่งคนไม่กล้าคิดคนไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์
คบเพลิงของการต่อสู้ได้ถูกส่ง จากมือของนักศึกษาไปสู่ประชาชนแล้ว
แกเลือกดีๆแล้วกันนะ ฉันให้การศึกษากับแก ให้สิ่งดีๆกับแก ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับแกมีวันนี้
รอเลยค่ะป๊าไปกันเลยค่ะ
ไปก็ไป เสียเวลาจริงๆ ไปปิดสนามบินกันดีกว่า
ดูสิเป็นอะไรลูกใครทำอะไร บอกครูมาบอกครูมาเดี๋ยวครูจัดการให้บอกครูมา ลิโตอาจารย์ลิโต
ลองคิดดูดีๆนะครับ ความถูกต้องกับความอยู่รอดอันไหนมันสำคัญกว่ากันผมไปก่อนนะ
พวกครูอ่ะจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ใช่พวกครู อยู่เคียงข้างหนูเสมอ
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอ
คอยมานานแล้ว
เอาเงินที่ไหนไปซื้ออะพ่อ
ขายหุ้นสื่อ จบไหม
จบ